พี่รับแทนผัวพี่ได้หมด ไม่ทำเหรอ
ไม่ เขาแอบได้กันลุงป๊อกบนหอระฆัง วิตฐานลุงป๊อก ถอนก็มีกันมาเขาหอถู
นี่วันๆที่ไม่ค่อยพากดูอะไรรู้ไหมดูคลิป เนี่ยนั่งดูคลิปเลยทั้งวันทั้งคืนเลยบอก
คุณก็พูดไปเรื่อย
แต่ว่าขอทาน
ไปแซวเขา
เอาอย่างนี้ก็แล้วกันนะจ๊ะหญิงมีธรรมรงค์อยู่วงหนึ่งหญิงขอมอบธรรมรงค์วงนี้ให้กับขอทานก็แล้วกันรับไว้นะ
อุ้ยองค์หญิง
ขอเดชะพะยะค่ะ
จะดีเหรอเพคะ จะมาทำเราวงมั่นนะเพคะ
สงสารเขานะพี่
กระหม่อมฉันมองดูแล้วธรรมรงค์วงนี้นะมันคงจะมีค่ามากๆเลยนะพะยะค่ะ มีค่าเกินมากกว่าที่ขอทานอย่างกระหม่อมฉันจะรับเอาไว้กระหม่อมฉัน ไม่กล้ารับเอาไว้หรอกพะยะค่ะ
ขอทานแต่ว่าหญิงเต็มใจให้เธอจริงๆนะจ๊ะรับไว้เถอะนะหญิงขอร้องได้ไหมจ๊ะขอทานนะ
อย่าเลยดีกว่าพะยะค่ะ กระหม่อมฉันไม่กล้ารับไว้พะยะค่ะ
ทำไมเล่า พี่ดูสิ
หญิง
รับไว้ก่อนพระเจ้าค่ะ
จะรับไปได้ยังไงเล่าธรรมรงค์วงนั้นนะมัน มีค่ามากๆเลย
ก็ขอมาตั้งแต่เช้าแล้วยังไม่ได้อะไรเลยนะ เขาให้อะไรมาเราก็รับเขาไว้ก่อน
ต้องรับไว้ใช่ไหม
ใช่แล้วครับ
นะจ๊ะขอทาน
ขอเดชะพะยะค่ะถ้าหากแม้ว่าองค์หญิงตั้งใจอยากจะให้กระหม่อมฉันจริงๆกระหม่อมฉันก็จะไม่ขัดศรัทธานะพะยะค่ะ
ดีแล้วจ้ะขอทานเก็บรักษาเอาไว้ให้ดีอย่าไปทำหายที่ไหนนะรู้หรือเปล่า
โอ้ย หญิงเนี่ยใจดีจังเลยนะเพคะ
สวยไหมเนี่ยดูสิ
น้ำเอกซะด้วย
ฮะ
โอ้โห บันแทงก็ไม่ได้ดวงตา
เป็นยังไง
เล่นกับไฟซะด้วย ถ้าเกิดสิบล้อขับรถมา เปิดไฟสูงส่องหูตาแตก
อะไรอ่ะ
อะไรของป้า
ไม่เห็นอะไรอ่ะ
ฮะ
ตาบอดไม่ใช่เหรอ
ผมก็จินตนาการผมไง
แต่ว่าธรรมรงค์วงนี้สวยมากจริงๆเลยพะยะค่ะ
จ้ะ
แม้แต่เพื่อนกระหม่อมฉันที่ตาบอดก็ยังมองเห็นเลย
ใช่ มันวับวับแวมแวม
กระหม่อมฉันอยากจะรู้ว่าธรรมรงค์วงนี้เป็นขององค์หญิงเหรอพะยะค่ะ
อ๋อ
งดงามมากเลยพะยะค่ะ
ไม่ใช่หรอกจ้ะขอทานธรรมรงค์วงนี้เป็นธรรมรงค์ต้นตระกูลของพระคู่มั่นหญิงแห่งแผ่นดินเสรภูมิจ้ะ
พระกุมาร
คุณมั่น องค์หญิงให้นามว่าอะไรเหรอพะยะค่ะ
หญิงให้นามว่าขวัญชนกเป็นพระราชธิดาของเสด็จพ่อเดชอุดมจ้ะ
พระกุมาร
ขวัญชนก
องค์หญิงเนี่ยใจดีนะรู้หรือเปล่า ไม่สงสารเนี่ยของสำคัญขนาดนี้ยังให้ขอทานเลย
อย่าไปทำหายนะ
ไม่ต้องเขินแล้ว เหมือนจะเจ็บติด
หรือ แม่ขวัญชนก นับว่าเป็นโชคที่ได้มา อุตส่าห์ ดันดน ตามหา ถึงได้พบหน้าใกล้
แปลก
ๆมอบธรรมรงค์ วงนี้
ๆอืม
มานี่เลยมานี่ในผม
อะไร
ฉันว่ามันแปลกไงก็ไม่รู้
ยังไงเนี่ย
ตาบอดไม่ตา
ทำไมอ่ะ
ก็เราจะเข้าไปใกล้แล้วในผมมาเดินตามทำไมอ่ะ
อ้าวเป็นทหารติดสอยห้อยตาม
มานี่นะ ตอนนี้ก็ได้
อย่าทำตาดุแบบนี้สิกลัว
ยังไม่ได้ดุเลย ค่อยๆนะ
อย่า
มอบธรรมรงค์ วงนี้ นางปราณีสงสาร มอบให้กับคน ขอทาน เป็นบุญมหันต์ มอบให้ จะรักแหวน สวมแหวน ถึงยากแค้น จะไม่คิด จะขอ อยู่เป็นคู่ชิด อยากจน ไม่คิด ซื้อใคร จะสวมแหวน นอนกอด ไปจนตลอด วันตาย
หญิงยืนพินิจพิจารณา ผู้ชายที่มา วันนี้ ดูมีสง่า ท่าที มองแล้วมีความหมาย อันธรรมรง วงนั้น เป็นแหวนมันของหญิง
จับได้
ขอ มอบให้ ด้วยใจจริง เพราะว่าหญิง อยากให้ เก็บธรรมรง วงน้ ยเอาไว้สวมก้อย แทนสลาย
เฮ้ย นี่ขอทาน
พี่ เฮ้ยทำเช่นนี้แล้วไหมคะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เจอ เจอกูแน่นอน
ไอ้พงษ์ไอ้พงษ์ เขาอยู่ตรงนี้
เห็นกูยัง มึงเห็นกูหรือยัง
กูไม่เห็นแต่กูได้ยิน หูกูนี่สัมผัสได้ เป็นร้อยร้อยกิโลเมตร
เฮ้ย
จมูกก็อู้
เฮ้ย
ยังก็เสือฉีดห้า
นี่ดูหนังเยอะไป
กูได้กลิ่น
เฮ้ย ไอ้ขอทาน
ใครก็ไม่รู้เนี่ย
มานี่ มานี่
ไหนอ่ะ
มานี่ กูบอกให้มานี่
ครับ
มึงเป็นไร
อ่ะตาบอด
ตาบอด
เป็นขอทาน
ตาบอดเหรอวะ
ใช่
จริงปะเนี่ย อะไรอะไร
นี่เรื่องจริงเลยครับ
จริงปะเนี่ยมึงเห็นมือกูป่ะ
เห็นที่พี่ ก็มันโบกโบกโบกดูเนี่ย
เฮ้ย ไอ้ขอทาน
ฮะ
รู้จักกูไหมเนี่ย
พี่ใครอ่ะ
อ้าวไม่รู้จักไม่เป็นไรกูจะแนะนำตัวให้รู้จักกูเนี่ยไม่ใช่คนธรรมดามีนามว่าราชนัดดาฟ้าผจญ
เป็นลูกเทวดา มาเรียกนาขวัญเลย
ราชนัดดาเนี่ยเขาหมายความว่าพระหลานหลวง
สนามหลวงย้ายไปอยู่จตุจักรตั้งนานแล้ว
คุยไม่รู้เรื่องอ่ะพี่ คุยไม่รู้เรื่องจัดการ
เฮ้ย ไอ้หน้าลิงหลบกูไป กูไม่อยากคุยกับมึงไอ้ตาบอด หลบไป
มีเรื่องแน่ๆเลย
เฮ้ยไอ้ขอทาน เมื่อสักครู่นี้ น้องหญิงขวัญชนกมอบอะไรเป็นทานแก่มึงวะ
เมื่อสักครู่นี้องค์หญิงขวัญชนก ได้มอบธรรมรงค์องค์นี้เป็นชัยทานให้กับกระหม่อมฉันพะยะค่ะ
ธรรมรงค์ พี่ธรรมรงค์อยู่ที่มัน
เอามา
เฮ้ย ไม่ต้องพูดง่ายๆกูขอคืนดีกว่า มันไม่เหมาะมึงหรอกธรรมรงค์วงเนี้ย
กระหม่อมฉันคืนให้ไม่ได้หรอกพะยะค่ะเพราะว่า องค์หญิงขวัญชนกเป็นคนมอบให้กับกระหม่อมฉัน คนที่จะขอคืนได้ก็คือองค์หญิงขวัญชนกเพียงผู้เดียวเท่านั้นนะพะยะค่ะ
เฮ้ยพูดง่ายๆดีกว่าขอทานกูขอคืน
กระหม่อมฉันคืนไม่ได้พะยะค่ะ
มึงคืนกูไม่ได้หรอวะขอทานเฮ้ย
พี่
ตัดซบ
ไม่นะเพคะ
เฮ้ย
ไอ้สัส
เฮ้ย
อยากไหมวะมึงต่อยแล้วหนีเลย เจอที่ไหนเป็นศัตรูกันที่นั่น จะปาดคอแม่งให้
ไม่เป็นไรใจเย็นๆนะหงนะ ใจเย็น
มันหนีไปเลย
เออไม่เป็นไร
ช่วยไม่ได้เลย
ไม่เป็นไรแค่หมัดเดียวเอง ทนได้ทนได้อยู่แล้ว
ทนได้ใช่ไหม
เดี๋ยวพี่จัดการเองดีกว่า
จัดการเลยพี่
เจ้าสู้มันไม่ได้หรอกต้องพี่หุ่นไล่เลี่ยกัน เฮ้ย ไอ้ขอทาน ธรรมรงค์วงนี้ คนเยี่ยงมึง ไม่มีค่าคู่ควร
พี่ยืนนะเนี่ย
กูยืนแล้ว ไม่ต้องมาต่อปากต่อคำกับกูเลย
พอดีว่า ดูใน MV ดูพี่สูงกว่านี้ครับ
เฮ้ย พี่โห
มึงอย่าไปบอกเขานะกูเสริมส้นเยอะมาก
ใช้ไม้สาม
พี่โคตรหล่อเลย
อ้าว
เออ
ขนาดผมตาบอดผมยังรู้เลยว่าพี่หล่อ
เฮ้ย
มึงดูจริงมัวเนี่ย
ผมดูที่พี่
ก็อย่างนี้
เพลงอะไร
เพลงอะไรเพลงกูอะ
น่ารักแค่กับเธอ
เฮ้ยมันต้องอย่างนี้ดิวะ
เพลงไอ้บอล มึงไม่ต้องพูดแล้ว
ผมพูดถึงคนตายแล้วพี่
เฮ้ย ไอ้บ้ายังอยู่
อย่าไปพูดถึงเขา
ยังอยู่ยังอยู่
เขาไปดีแล้ว
คดีอะไรนะคดีอะไรนะ
คดีนี่ไงบริจาคอ่ะ
อ๋อ
บอกมาสิคดีอะไร
ไม่ใช่อันนั้นหมอพี่
เออ คดีอะไรนะครับ
ฟัง อะไรนะ
ชื่อเพลงอะไรนะครับ
คดีรักตัวร้าย ฝากไว้นะครับแม่
นี่
ขนาดเป็นดาวร้ายชื่อเพลงยังหวานหวาน
คดีรักนะเข้าโครงการจัดการขยะ
ไม่ต้องพูดมากจะบอกให้รู้หน่อยสำหรับแหวนวงนี้คนเยี่ยงมึงไม่มีค่าคู่ควรที่จะใส่คนที่จะใส่แหวนวงนี้ได้มันต้องคนที่มีบุญญาธิการและที่สำคัญ ต้องคนที่มีนิ้วสวยๆโดยเฉพาะนิ้วอย่างกูนะ
ไหนขอดูหน่อย
สวยไหม
เออ
เป็นไง
นิ้วหรือกล้วยตีนเต่าเลย
ปากดิ เฮ้ย กูขอคืน
กระหม่อมฉันคืนให้ไม่ได้หรอกพี่ยะค่ะ
คืนให้ไม่ได้ มึงให้กูไม่ได้
เฮ้ย โอ้ย
ไอ้ชาติหมา
เฮ้ย
แน่จริงมึงลงมาต่อยกับกูสิวะ แม่งต่อยแล้วปีนต้นไม้หนี
ปีนตอนไหนวะน่ะ
ผง ผง
ฮะ
มึงจะเอายังไงกับกู หืม
นี่เราเดี๋ยวมึงฉันช่วยเต็มที่นะ
จะเอายังไง
ทำไมดูมันเขี้ยวจังล่ะ
ยืนเงียบๆดีกว่า
เฮ้ยไอ้ขอทาน
ตลกยืนเงียบได้ไงล่ะ
ติดตลกมากเลยนะมึงอ่ะ กูจะพูดเป็นครั้งสุดท้าย
เอาเลย
ว่ามึงจะโนหรือว่าโอเควะ
อ้าว
คิ้วพี่โดนเศษกระจกมาเหรอ
มันเป็นเทรนครับหัวหน้า
อ๋อ
ออกกำลังกายเหรอเทน
ถามว่าอะไรนะ
ใช่ว่าจะโนหรือว่าโอเค
โนหรือ โอ
You know okay?
Speak English นะ
Speak English.
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรา ก้าวก็มอนฉัน
เฮ้ย
เข้าไปสปีดคำว่างี้
ฮะ พูดอะไรวะ
Speak ได้เหรอ
ได้
You know okay?
นี่ ได้นี่นี่น้อย
ได้นิดหน่อย
Do what is your name?
My name is Wallace, nickname Bond.
Wow! Okay, Bond.
Yes.
My God!
Oh.
Where you come from?
Thailand.
Thailand แล้ว speak English หาพ่อมึงเหรอ
Yeah.
เออ
Thailand ก็คุย
พูดรู้เรื่อง
เออ
มึงจะให้กูหรือไม่ให้ ไอ้ขอทาน พูดง่ายๆสั้นๆ จะให้หรือเปล่า
กระหม่อมฉันคืนให้ไม่ได้จริงๆเนี่ยค่ะ
ถ้ามึงคืนไม่ได้ มึงก็ตายเลยขอทาน
เฮ้ย
เฮ้ย
ทำได้
มันรับได้ไงไม่ตาบอดอ่ะ
ถอยไป
ระวังตัวด้วยนะในผม
วันนี้ฆ่าคนแน่ไม่ต้องห่วงของฉันดูซามูไรพ่อลุงอ่อน
นี่
ไหวแน่นะ
มันจะสู้กับเรา
บอดแต่มีมือ
เฮ้ย
สู้เขา
ไอ้ตาบอด กูไม่อยากจะแกมึงว่ะ
ไว้ใจกับฉันได้เลย
เอาเลยสู้เขาในผม
แน่จริงมึงเข้ามาสิวะ
เฮ้ย กูอยู่นี่
อยู่ทางโน้น
มา
จะไหวไหมเนี่ย
มึงแน่จริงเข้ามา
เข้ามาสิวะ
ไอ้ตาบอดมา เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย มึงฆ่ามันเลย
ฟันเลยมึงวะไป
เดี๋ยวเขาก็ฟันมาหรอก
เฮ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ย
โอ้โห
ไหวไหมเนี่ย
มาเดี๋ยว
ใครบอดกันแน่วะเนี่ย
มา เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย มันหลบได้อะ
หลบได้นะ
มันหลบได้มันก็โง่ดิ
มันทำคิ้วมึงหักเลยนะ
ไม่ใช่ จัดการมัน
ระวังนะผมเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
หลบได้ไงวะ
เอาชนะให้ได้
โอ้ โห
เป็นไปได้ไง
ได้ยินเสียงลม
โอ้โห
ปะทะโลหะ
เฮ้ย มึงมีตัวตนไหมเนี่ยเฮ้ยขอลองอีกรอบ
เฮ้ย
พ่อ
มันยังไม่ได้ฟันเลย
เข้ามาสิวะ
เฮ้ย
ได้
เฮ้ย
โอ้ยมึงเก่งเหลือเกิน
เอาดิ นี่ โหฟันซะแล้วหน้าหาเจ้าหลาน
และแล้ว โอ้ยตาไม่ดีมึงยังแม่นอีกนะเนี่ย
ทำอะไรเนี่ยในผง
ฝัน
ไงนี่
เฮ้ย นี่มันมีด
ต่อไปนี้
พี่แพ้ได้ไงเนี่ย
มึงจะไม่มีโอกาส
เฮ้ย
ได้ไปลังแมง
เฮ้ยทำอะไรอ่ะ
ระวัง
โอ้ยมึงทำอะไรของมึงเนี่ย
เข้าใจไหมมิสเตอร์
ชื่ออะไร
สิงหานุวัฒน์
ไม่ใช่
คนละเรื่อง
ไม่ใช่ฟ้าผจญ
ฟ้าพระจง นี่รู้ไหมผมทำอะไร
นี่คุณทำอะไรผมเนี่ย
This is a food
พูด
เท้า
หมายถึงเท้า
พูดเท้า
พุท
เหยียบข้าวโพด
ฮะ
อะไรนะ
เหยียบอะไร
เหยียบข้าวโพด
อะไรวะ
หน้าขา
อ๋อ
อ๋อ
เออศัพท์ที่กูไม่เคยฟัง
ออกเสียงว่าไงนะ
ข้าวโพด
คือหน้าขาโอเค
หน้าขา
แปลกๆไหวไหมเนี่ย
ต่อไปนี้ มึงจะไม่มีโอกาสได้ไปรังแกใครอีกแม้แต่ขอทานก็มีศักดิ์ศรีมึงจะอยู่เลยตายด้วยฝีมือ
เฮ้ย เฮ้ย
แล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยเจ๊เขย่าจังเลยได้เลขอะไรเนี่ย
เฮ้ยมึงบ้าไหมนี่มึงจับอะไรมันเนี่ยมึงไปจับข้างโผกมันนะ
โอ้
นะ
โอ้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 
หน้าขา
โอ้
บีบขาพวก
อ้าว มันแน่นอนอยู่แล้วถึงบอดมันก็ต้องได้อย่างเสียอย่าง
มึงเป็นไรอ่ะ กูไม่ได้หมายถึงมึง โอ้ยนี่ของมึงอ่ะมีอยู่แค่นี้
ตาบอดแต่รู้ว่าใครตอแหล
ไม่มีศัพท์ภาษาอังกฤษเหรอ
ไม่มีเลย
มานี่เร็ว
น้องหญิง ธรรมรงค์วงมั่นวงนี้